ขอบคุณคร
ขอบัคุณไม่ใช่การสำหรับคอนเสิร์ตนะฮะเป็นคอนเสิร์ตที่น่ารักพูดยาวมากเลยนะ
บ ครับ ครับเป็นคนสั้นไม่เป็นฮะ
เออ
ฮะ
ยาวทุกอย่างเลย
ใช่ส่วนสูงฮะ
<laughs> เออนะครับผมเอาล่ะนี่คือบรรยากาศความสุขนะครับที่เราได้รับกันในวันนี้แล้วก็เอาความสุขมาแบ่งปันให้น้องๆชาวบ้านราชาวดีด้วย
ครับ
นะฮะนี่คืองานที่บรรดาแฟนคลับทุกคนต่างร่วมมือร่วมใจกันเพื่อที่จะบอกว่าถึงเวลาจะยาวนานแค่ไหนพวกเขา ฤทธิ์ยังมีพวกเขาเสมอตลอดไปปรบมือให้ฤทธิ์คนนี้ด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไง
ในโลกนี้มีคนเป็นล้านคนแต่อะไรคือเหตุผล ทำให้เรามาพบกัน คำว่ารักต่อเติมให้เพิ่มทุกวันเริ่มมาตั้งแต่วันนั้น ที่ฉันได้พบเธอ สิ่งที่ผ่านมานั้น ฉันมีความสุขไม่ว่าทุกข์เศร้าใจจากไหนมา เมื่อเจอเธอนั้น ก็ทำให้ฉันรู้ว่า เธอคือสิ่งที่ฉันตามหา เธอคือความสุขของฉัน ต่อจากนี้มีความไม่แน่ใจ ว่าเธอจะเลือกทางไหน ไปไกลแค่ไหนไม่รู้เลย แต่ที่รู้คือเธอนั้น ไม่ต้องห่วงทางนี้เลยจะไม่เปลี่ยนจะเหมือนอย่างเคย ยังมีฉัน ต่อจากนี้มีความไม่แน่ใจ ว่าเธอจะเลือกทางไหน ไปไกลแค่ไหนไม่รู้เลย แต่ที่รู้คือเธอนั้น ไม่ต้องห่วงทางนี้เลย จะไม่เปลี่ยนจะเหมือนอย่างเคย สิ่งที่ผ่านมานั้น ฉันมีความสุขไม่ว่าทุกข์เศร้าใจจากไหนมา เมื่อเจอเธอนั้น ก็ทำให้ฉันรู้ว่า เธอคือสิ่งที่ฉันตามหา เธอคือความสุขของฉัน ต่อจากนี้มีความไม่แน่ใจ ว่าเธอจะเลือกทางไหน ไปไกลแค่ไหนไม่รู้เลย แต แต่ที่รู้คือเธอนั้น ไม่ต้องห่วงทางนี้เลย จะไม่เปลี่ยนจะเหมือนอย่างเคย ยังมีฉัน จะไม่เปลี่ยนจะเหมือนอย่างเคย ยังมีฉัน
อะไรนะ ลิศเมื่อกี้ลิศมีอาการงุนงงเล็กน้อย เพลงอะไรอ่ะ ทำไมไม่เคยได้ยิน หรือเราเรียนหมอนานเกินไป ทำไมไม่เคยได้ยินเพลงนี้เพลงนี้บรรดาแฟนคลับทั้งหมดแต่งเพลงนี้ขึ้นมาให้เนื้อร้องทำนองมอบให้ลิศเลยจ้า เมื่อกี้หลายคนนะครับผมผมเห็นว่าทุกคนโบกป้ายนะครับแล้วก็หัวส่ายไปตามป้าย จังหวะพลิกเท่านั้นนะครับรู้เลยครับอ่านเนื้อเพลงอยู่ฮะ อารมณ์เหมือนพระดูตาลปัตรยังไงไม่รู้เออรู้สึกไงบ้างกับบทเพลงนี้
ก็ดีใจนะฮะ <laughs> อย่าเพิ่งให้พูด
เออเฮ้ยปีนี้ยังไม่ร้องไห้เลยเว้ยเฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยปีนี้ยังไม่ร้องไห้เลยนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออไม่เอานะ
โตแล้วโตแล้ว
เออ โตแล้วร้องไห้ได้ไม่เป็นไร เออ
คือไม่เอา
เฮ้ย คนก็ทำดีให้ก็ขอบคุณก็ไปดิ เออไอ้นี่มายืนกลืนน้ำตาเอื้อกเอื้อกอยู่นะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันขอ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 นิดนึง เนี่ยก็บอกอย่าร้อง อย่าร้อง แล้วก็จำได้ว่าปีแล้วพอลากลิ้นลากลิ้นปุ๊บไอ้นี่ก็ร้อง เอาบอกอะไรกับแฟนคลับหน่อย
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเดี๋ยวมันไหล ก็นะฮะ ก็
เจ็ดนาทีแล้วนะครับเนื้อหายังไม่เข้าสักทีเลยฮะ เฮ้ย เฮ้ยแซวนิดแซวหน่อยทำไมยิงปืนใส่
ฮะก็ก็ขอบคุณทุกคนนะคือก็ <laughs> ขอบคุณคุณมากที่แบบทำอะไรเพื่อลิศหลายๆอย่างนะฮะก็ คือ
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
ไม่ไม่เอาไม่ลองแล้วไม่ลองแล้ววันนี้นะฮะ ก็ดีใจนะฮะดีใจที่ อ่า ดีใจที่ลิศเป็นคนสำคัญของทุกคนนะฮะ
อะไรนะใครบอกเหรอ
สำคัญตัวเอง แต่ก็ดีใจนะฮะที่ ที่ทุกคนแบบให้ความสำคัญกับฤทธิ์แล้วก็ดีใจที่ฤทธิ์เห็นฤทธิ์เป็นคนสำคัญทุกคนดีใจที่ทุกคนทุ่มเทเพื่อฤทธิ์ ดีใจที่ ที่รอนะฮะคือห้าปีที่แล้ว ก็พูดตามสคริปต์นะฮะว่าให้รอหน่อยนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าวันนี้ ทุกคนจะรอฤทธิ์จริงๆนะฮะ จนถึงวันที่ใกล้จะมาถึงแล้วก็ อีกแค่เก้าเดือนนะฮะ
หนึ่งช่วงครรภ์พอดีนะครับผม เก้าเดือนใครที่ตั้งท้องอยู่ตอนนี้ลูกคลอดเขาจบพอดีครับ
นะฮะก็ จะถึงฝันแล้วนะฮะจะถึงฝันแล้วก็ สู้ๆนะฮะบอกกับตัวเองแล้วก็บอกกับทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ไปด้วยกันนะฮะเราทำได้ครับ
อืม ใช่ใช่เราก็อยากจะขอบคุณเช่นเดียวกันคือคือการที่ได้เห็นฤทธิ์พยายามเรียนหมอนี่ก็เป็นเรื่องที่ สนุกนะสนุกกับเราได้ติดตามชีวิตคนคนหนึ่งเราได้รู้ถึงคุณค่าของความพยายามเราได้รู้ถึงในขณะเดียวกันฤทธิ์ก็ได้รู้ว่าในความพยายามของเขามีคนที่จ้องมองอยู่เบื้องหลังแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนเขาต่อไปความสำเร็จของฤทธิ์ที่จะอยู่ข้างหน้าอีกเก้าเดือนทุกคนมีส่วนร่วมกับเขาคนนี้เราจะสำเร็จไปด้วยกันใช่ไหมครับขอเสียงปรบมือหน่อยปรบมือให้ฤทธิ์แล้วปรบมือให้ตัวเองด้วยฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณนะ
เช่นเดียวกันนะผมผมอยากจะบอกเช่นเดียวกันว่า เราฐานะที่เราผู้ติดตามแล้วก็เฝ้าดูเด็กผู้ชายคนนี้มาโดยตลอดจนถึงวันที่เขาใกล้จะสำเร็จแล้วไม่ใช่ว่าเขาคนนี้เก่งจึงทำได้ ทุกคนก็สามารถทำความฝันของตัวเองได้เช่นกันจริงๆไหมจริงไหมเป็นกำลังใจให้กับความฝันของทุกคนได้ใครคิดว่าทำฝันตัวเองสำเร็จได้ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วย คุณจะสำเร็จไปด้วยกันเราจะสำเร็จไปด้วยกันนะฮะเนาะเนาะ
เหมือนอยู่งานขายตรงเลยเนาะ
เอาล่ะแล้ววันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์มานะครับผม
<laughs> ไม่ใช่ไม่มี
ไม่อยากให้ผมขายเหรอถ้าไม่อยากให้ผมขายก็ไปดูขุนพันธ์ที่โรงภาพยนตร์ คือจะทำอะไรให้เกียรตินักแสดงตัวประกอบร้อยล้านด้วย
อ๋อ
นะฮะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันขอบคุณทุกเสียงหัวเราะขอบคุณทุกเสียงปรบมือขอบคุณน้องๆจากบ้านราชาวดีทุกท่านที่มาร่วมสนุกเราปรบมือให้บ้านราชาวดีด้วย
ฮะ
ปรบมือให้กับน้ำใจของพวกเราทุกคนด้วย ปรบมือให้กับความฝันของทุกคน และปรบมือให้เรืองฤทธิ์สิริพานิช
ขอบคุณครับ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 
เดี๋ยวเราจะมีอะไรต่อจากนี้ไหม จบแล้วจบกันแล้วนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาร่วมกันในวันนี้แล้วก็มาร่วมบุญนะครับผมเราจะสาธุอีกทีนะฮะหนึ่งสองสามสาธุเอาละครับวันนี้เราลาทุกคนไปก่อนปีหน้าเจอกันใหม่เนาะโอเคครับสวัสดีครับขุนพันธ์ทุกโรงภาพยนตร์ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในโลกนี้มี คนเป็นล้านคนแต่อะไร
ก็ขยี้กันจังเลย
ทำให้เรามาพบกัน คำว่ารักต่อเติมให้เพิ่มทุกวันเริ่มมาตั้งแต่วันนั้น ที่ฉันได้พบเธอ
เดี๋ยวเราจะเพลงนี้แล้ว
สิ่งที่ผ่านมานั้น
เราทุกคน
ฉันมีความสุข
จะให้ลิศไปพักสักนิดหนึ่ง
เศร้าใจจากไหนมา
หลังจากนั้นจะพบกับช่วงมอบของขวัญให้กับริท
เมื่อมาเจอเธอนั้น
เหมือนรถบัมเลยเว้ย
ก็ทำให้ฉันรู้ว่า เธอคือสิ่งที่ฉันตามหา เธอคือความสุขของฉัน ต่อจากนี้มีความไม่แน่ใจ
มันไม่ร้องมันจะร้องแล้วเนี่ย
ว่าเธอจะเลือกทางไหน ไปไกลแค่ไหนไม่รู้เลย แต่ที่รู้คือเธอนั้น ไม่ต้องห่วงทางนี้เลยจะไม่เปลี่ยนจะเหมือนอย่างเคย ยังมีฉัน ต่อจากนี้ มีความไม่แน่ใจ ว่าเธอจะเลือกทางไหน ไปไกลแค่ไหนไม่รู้เลย แต่ที่รู้คือเธอนั้น ไม่ต้องห่วงทางนี้เลย จะไม่เปลี่ยนจะเหมือนอย่างเคย สิ่งที่ผ่านมานั้น ฉันมีความสุข ไม่ว่าทุกข์เศร้าใจจากไหนมา เมื่อมาเจอเธอนั้น ก็ทำให้ฉันรู้ว่า เธอคือสิ่งที่ฉันตามหา เธอคือความสุขของฉัน ต่อจากนี้มีความไม่แน่ใจ ว่าเธอจะเลือกทางไหน ไปไกลแค่ไหนไม่รู้เลย แต่ที่รู้คือเธอนั้น ไม่ต้องห่วงทางนี้เลยจะไม่เปลี่ยนจะเหมือนอย่างเคย ยังมีฉัน จะไม่เปลี่ยนจะเหมือนอย่างเคย ยังมีฉัน
อ่าเรื่องนี้สิริพานิชครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปนะจะให้พี่ฤทธิ์ไปพักผ่อนสักครู่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราให้พี่ฤทธิ์ปล่อยพี่ฤทธิ์ออกมา เพื่อรับของขวัญใช้คำว่าปล่อยด้วยนะฮะอ่าบ๊ายบายทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับพี่ลาก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับขอโทษครับขอโทษครับเราจะพูดออกไปทำไม